เคล็ดลับที่ทำให้คำอธิษฐานสมหวัง หลายคนอยากรู้ทำอย่างไรถึงทำให้คำอธิษฐานนั้นสมหวัง สวัสดีค่ะญาติธรรมทุกท่าน วันนี้ช่องสร้อยสายธรรมะ จะขอนำเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อพิจารณาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อไป 8 ปัจจัยที่ทำให้คำอธิษฐานสมหวัง 1. พลังจิตที่บริสุทธิ์ เป็นพลังสำคัญที่สุด ทำได้ด้วยการสร้างบุญจากการทำทาน ศีล และภาวนา ยิ่งสะสมทำไปเรื่อยๆ จิตจะผ่องใสขึ้นอย่างแน่นอน 2. บุญบารมีที่ได้ทำมา ไม่ว่าจะเป็นบุญเก่าและบุญใหม่ จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้อธิษฐาน และเป้าหมายที่ต้องการ ยิ่งสิ่งที่เราต้องการได้มายากลำบากยิ่งใหญ่ สำคัญมากขนาดไหน บุญบารมีที่สะสมไว้นั้น ยิ่งต้องมีมากตามไปด้วย 3. จุดประสงค์แห่งการอธิษฐาน ต้องเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ถูกต้องทางธรรม ไม่ขัดแย้งกัน การอธิษฐานนั้นจึงจะมีความสำฤทธิ์ผลได้ แต่ถ้าคนต้องการของเราต้องไปทำร้ายคนอื่น ไม่ใช่การอธิษฐานที่ถูกต้อง แต่เป็นการสาปแช่งไม่สมควรทำอย่างยิ่ง 4. อย่าอธิษฐานให้เกินบุญของตน หลายคนอธิษฐานแล้วไม่ได้ผลเลย อาจจะอธิษฐานที่เกินบุญที่ตัวเองมี เช่น อธิษฐานให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง แต่บุญของตนนั้นไม่พอที่จะได้ลาภใหญ่แบบนั้น เพราะว่าเกิดมาไม่เคยทำทาน ไม่เคยให้อะไรผู้ใด เหมือนคนมีเงินอยู่10 บาท แต่อยากเปิดร้านใหญ่โต ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ หรือได้มาก็มีเหตุให้เสียเงินไปได้ทั้งหมด หรือเสียชีวิต ดังนั้นต้องทำเหตุให้ตรงเสียก่อน รู้ว่าบุญไม่พอ ก็เร่งสร้างบุญให้พอ เรื่องนี้อาจจะยากสำหรับคนบางคน เพราะคนกำลังเดือดร้อนมาก มักจะอยากได้อะไรเร็วๆ ควรอธิษฐานในสิ่งที่เป็นไปได้ แล้วค่อยๆขยับขึ้นตามบุญนั้น 5. ต้องทำบุญให้ตรงกับสิ่งที่อธิษฐานขอไว้ อย่างเป้าหมาย หลายคนอธิษฐานแล้วไม่ได้ผลอะไร ไม่ได้ลงมือทำให้เหตุนั้นตรงกับเป้าหมายที่อยากจะได้ เช่น อธิษฐานขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี แต่ขี้เกียจ ไม่เคยลุกขึ้นมาทำมาหากิน ไม่เคยลงมือทำงานอย่างเต็มที่ หรือลงมือทำแต่ไม่เคยตั้งใจ ทำแล้วจะรวยได้อย่างไร นอกจากว่าบุญเก่าสนับสนุนมากพอจริงๆ ถึงจะได้ ซึ่งก็นับว่ายากเต็มที หากในปัจจุบันไม่เคยสร้างคุณงามความดี หรือทานบารมีใดไว้เลย 6. การอธิษฐานขอบุญกับครูบาอาจารย์ ไปทำบุญกับท่านโดยตรงด้วยปัจจัยสี่ หรืออะไรที่อำนวยความสะดวกให้ท่านสะสมได้บุญมากขึ้น ไปร่วมทำบุญกับท่าน หากทราบว่ามีงานบุญอะไร ก็ไปร่วมงานกับท่าน อนุโมทนาบุญที่ท่านทำเมื่อเราเห็น หรือทราบข่าวว่าท่านได้สร้างบุญสร้างกุศล เราก็ร่วมยินดีในบุญที่ท่านทำ เพียงกล่าวว่า อนุโมทนาสาธุ 7. ขออโหสิกรรมที่เคยล่วงเกินผู้อื่นไว้ 8. ได้แล้วแบ่งปัน เมื่อเราอธิษฐานขอพรไปแล้ว สิ่งที่ไม่ควรลืมคือ การแบ่งปัน อุทิศส่วนบุญที่เราได้ทำไปแล้ว ให้แก่สรรพสัตว์ต่างๆ ที่เราให้เขาได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัว เจ้าที่บรรพบุรุษ บิดามารดา ญาติพี่น้อง เจ้ากรรมนายเวร หรือวิญญาณก็ได้ นี่ก็เป็น 8 วิธีง่ายๆ เพื่อให้คำขอพรของเรานั้นสำเร็จง่ายขึ้นนะคะ เคล็ดลับง่ายๆ นำมาเล่าสู่กันฟัง ลองนำไปพิจารณาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อไป ขอขอบพระคุณญาติธรรมทุกท่านที่ร่วมรับฟังในครั้งนี้ ขอความสุข ความไม่มีทุกข์ทั้งปวง จงบังเกิดแก่ญาติธรรมทุกๆท่านด้วยเถิด ติดตามช่องสร้อยสายธรรมะ บรรยายธรรมคำสอน หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ หลวงตาม้าวิริยธโร ได้ในครั้งต่อไป หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้กับคนที่คุณรัก และหากชอบคลิปดีๆ มีประโยชน์แบบนี้ กดติดตามเลยนะคะ